โรคภูมิแพ้จะปรับตัวอยู่กับมันได้อย่างไร ให้ชีวิตมีความสุข ให้ชีวิตมีความสุข
5 KLEDLUB 5 KLEDLUB.
โรคภูมิแพ้ ในตำราก็บอกมีหลายสาเหตุ มีหลายอาการ แต่สำหรับลุง 59 ปีมานี้ ถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีอาการแพ้ มันจะเริ่มลุกลามเป็นจนครบทุกอาการ ตั้งแต่เริ่มแสดงอาการจากน้อยไปจนถึงขั้นหายใจไม่ออก คือหายใจได้ไม่เต็มปอด เคยเป็นมากที่สุดครั้งหนึ่ง คือแน่นอก หายใจไม่ออก เหมือนว่าจะขาดใจตายไปเลยทีเดียว คิดว่ามันเกิดจากกรรมพันธุ์ เพราะว่าคุณแม่พี่ชาย และลูกของลุงก็เป็นภูมิแพ้ด้วยเช่นกัน โรคนี้เป็นโรคที่เป็นแล้วรักษาให้หายขาดเลย ลุงคิดว่าไม่ได้ เลยนำเสนอวิธีที่จะอยู่กับโรคนี้ให้ได้อย่างมีความสุข และเฝ้าระวังอาการมาแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดูครับ
5 KLEDLUB.
อาการที่แสดงว่ากำลังเริ่มจะเกิดอาการภูมิแพ้ มีดังนี้ครับ อันดับแรกจะรู้สึกขนลุก คันตั้งแต่รูขุมขนไปจนถึงหนังศีรษะ คันที่ปลายลิ้น แล้วก็ที่ริมฝีปาก คันที่ขอบตา ถ้าไม่รีบทานยาแก้แพ้ ก็จะเริ่มคันทั่วใบหน้า แพร่กระจายไปจนทั่วทั้งตัว เริ่มหายใจไม่ออก คือรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยเต็มปอด แน่นหน้าอก คันคอมีอาการไอ อาการหนักที่สุดก็คือ หายใจสั้นลงสั้นลงเหมือนว่า เรากำลังจะขาดลมหายใจ อันนี้ลุงเคยเป็นอยู่ ซึ่งถือว่าน่ากลัวมาก ถ้าไม่ระวังตัวและรีบรักษาอาการตั้งแต่เริ่มที่รู้สึกว่าเริ่มจะมีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้น วิธีป้องกันและอยู่กับโรคภูมิแพ้ให้มีความสุข คือลุงคิดว่าในเมื่อเราเป็นมันมาตั้งแต่กำเนิด เวลาไปหาหมอก็ แค่ให้ยามาทาน เฝ้าระวังอาการ ก็ไม่หายสักที ลุงก็คิดวิธีที่จะอยู่กับมันให้ได้ รวบรวมมาได้5ข้อที่พอจะมาแนะนำกัน เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นหรือว่า เริ่มจะเป็นนะครับ ข้อที่1นี่ก็คือเฝ้าระวังอาการแพ้ คือเราจะไม่พยายามทานอาหารที่เรารู้ว่าทานเข้าไปแล้วเกิดอาการแพ้ แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีการปิ้งย่าง อย่างเช่น พวกกุ้งพวกปู ที่มีควันขึ้นมานี่บางทีเราแค่เดินผ่าน พอกลับมาถึงบ้านก็จะเกิดอาการแพ้แล้ว อันนี้เราต้องหลีกเลี่ยงนะเป็นบริเวณที่ไม่ควรจะไปนะครับ ข้อที่2นี่ ยาแก้แพ้ที่เราคิดว่าทานแล้วได้ผล อันนี้ลุงก็มีของลุงอยู่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ อันนี้ลุงจะพกไว้ติดบ้าน หรือไว้ในรถเลยนะ ยิ่งเวลาเดินทางไปนี่ ยิ่งไปต่างประเทศนี่ต้องมีติดตัวไว้ คือบางทีเราค่อนข้างที่จะหาได้ลำบาก แล้วก็ราคาค่อนข้างจะแพง ข้อที่3นี่อยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติอากาศดี ข้อนี้ลุงเลือก ที่อยู่อาศัยที่เป็นธรรมชาตินี่เป็นอันดับแรกนะ เรื่องสิ่งก่อสร้างเรื่องอย่างอื่นนี่เราสร้างได้ แต่ว่าธรรมชาตินี่อากาศที่บริสุทธิ์นี่เราหาไม่ได้นะ เราต้องเลือกทำเลที่มันดีที่เหมาะกับคนภูมิแพ้อย่างเรานะ ข้อที่4นี่ทำร่างกายให้แข็งแรงโดยที่ว่า พักผ่อนนอนหลับให้มากๆ ทานอาหารที่เป็นธรรมชาติตามฤดูกาล อาหารที่ปรุงแต่งมากๆนี่บางทีเรากินก็แพ้นะ อย่างลุงนี่พวกน้ำปู ปูอ่อง ปลาร้ากะปินี่ทานไม่ได้เลย อันนี้เราต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็เว้นมันนะ ของหมักดอง ข้อที่5นี่คิดว่าภูมิแพ้เป็นโรคที่เราเป็นแล้ว เราก็ถือว่าให้มันเป็นข้อดีแล้วกัน คือถือวิกฤตให้เป็นโอกาส คือมันทำให้เราได้รู้จักระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น เวลาจะเอาอาหารเข้าปาก จะนั่งจะนอน จะสัญจรไปในที่ไหนก็ต้องพิจารณาให้ดี คือใช้ประสาทสัมผัสหูตาจมูก ให้มากขึ้น ที่กล่าวมาทั้งหมดถ้าทำได้ก็จะมีความสุขอยู่กับการดูแลสุขภาพของเราเอง 59 ปีย่างมานี่ลุงไม่เคย ไม่สบายจนถึงขั้นไปนอนโรงพยาบาล ถือว่าตนเองก็โชคดีแล้วนะ คือไม่เป็นโรคไขมันเบาหวานโรคหัวใจ ลุงก็ขอส่งใจให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งภายนอกและภายในด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจครับ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ
5 Google Up KLEDLUB คนแก่